5 ตัวอย่างที่จะสร้างนักกีฬาจิตแกร่ง นักกีฬาวันนี้เราใช้พละกำลัง กายค่อนข้างเยอะ เราจะรู้สึกเหนื่อย เราจะรู้สึกท้อ เราจะรู้สึกหมดพลัง แต่วันนี้เราจะทำยังไงที่จะทำให้เราสามารถใช้ร่างกายของเราได้นานๆ สิ่งที่มันเป็นตัวหนึ่งที่จะทำให้นักกีฬาเล่นได้นาน เล่นได้ทนทาน โดยที่ไม่เหนื่อยง่ายก็คือ จิตของเขาใจของเขาต้องแกร่งมากพอ ถึงแม้เรากำลังจะแพ้แต่ถ้าใจมันสู้นะ เคยได้ยินคำว่าจิตสั่งกายไหม มันจะพาร่างกายของคุณเนี่ยลุกขึ้นแล้วก็ เล่นแมตช์นั้นเล่นอีเวนต์นั้นให้สำเร็จและผ่านลุล่วงไปด้วยดีไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง ดังนั้นวันนี้วาจะบอกเทคนิคในเรื่องของการ self talk คือการพูดกับตัวเอง หรือการที่จะตอกย้ำในสิ่งที่มันเป็น ความฝันหรือการที่เป็นเป้าหมายของตัวเอง ไม่ได้บอกว่าสิ่งนี้การพูดกับตัวเองนี้จะเป็นบ้า หรือการพูดกับตัวเองนี้จะเป็นคนติงตอง ไม่ได้บอกว่าอย่างนั้น แต่การพูดกับตัวเองกลับเป็นผลลัพธ์ที่ทำให้คุณ ต้องการ ให้ผลลัพธ์มันออกมาดี เป็นการให้กำลังใจตัวเอง เป็นการให้พลังใจตัวเอง โดยที่คุณไม่ต้องเสียเงินทองไปซื้อมัน บางครั้งนักกีฬาหลายคนเรียกร้อง กำลังใจพลังใจจากคน อื่น เช่น อยากได้กำลังใจพลังใจจากพ่อแม่ จากโค้ชจากเพื่อนจากแฟน หรือจากคนอื่น แต่ลืมกลับไปว่ากำลังใจที่สำคัญที่สุดมันคือตัวเอง ดังนั้นวันนี้วิธีการพูดกับตัวเองหรือ self talk ตัวอย่าง 5 ตัวอย่างง่ายๆ ที่วาวใช้ไม่จำเป็นต้องเป็นนักกีฬานะ ใครก็ได้ที่คุณกำลังรู้สึกแบบท้อหรือมีเป้าหมายชัดเจน คุณใส่พลังไปเลยล่ะค่ะ แล้วก็พูดกับตัวเองทุกวันทุกเช้าหรือก่อนนอน คุณเชื่อไหมผลลัพธ์ของคุณจะเปลี่ยนอย่างแน่นอน ถ้าคุณเป็นนักกีฬาคำแรก หรือวลีแรกที่วาจะบอกก็คือคุณบอกว่า อ๋อ ฉันเล่นได้ดีมากในวันนี้ มันไม่มีใครมาชมคุณ แต่ถ้าคุณบอกว่าวันนี้นะเวลานี้ฉันเล่นได้ดี ฉันเป็นผู้เล่นที่เก่งที่สุดที่เจ๋งที่สุด มันจะทำให้คุณรู้สึกไง รู้สึกมีความมั่นใจและรู้สึกฮึกเหิมในการที่จะทำแมตช์นั้นให้ดีที่สุด โอเค ตัวอย่างที่2คือคำว่า วันนี้ฉันประสบความสำเร็จแน่นอน คุณรู้ไหมว่าวันนี้ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ย ฉันมาแข่งแบบนี้ ฉันแพ้แน่นอน คุณรู้ไหมว่าไอ้ร่างกายของคุณที่คุณฝึกซ้อมมาปี2ปีแล้วคุณมาบอกตัวเองว่าวันนี้ฉันแพ้ ร่างกายจะเอาเรี่ยวแรงที่ไหนลุกขึ้นมาสู้ ลุกมาขึ้นมาเล่นแมตช์นั้นให้ได้ ถูกต้องไหมวันนี้เราบอกเลย ไม่รู้แหละ เพราะว่าเราต้องการความมั่นใจ และเราคิดว่ามันทำได้แน่ ฉันประสบความสำเร็จแน่นอนแบบ 100% นี่คือระดับการตัดสินใจขั้นเทพนะคะ ตัวอย่างที่3ว่าจะบอกว่าอ๋อฉันทำได้ ฉันทำได้ดีอยู่แล้วไม่มีปัญหา เวลาเราพูดอะฉันทำได้ คุณรู้สึกไหมรอยยิ้มมันอยู่ใบหน้าของเราอะความรู้สึกความตื่นเต้นมันมีอยู่ในนั้นอะ ถามว่าร่างกายอยากทำไหมโคตรอยากทำเลยอะและมันรู้สึกแบบมีพลังอะผลลัพธ์เป็นยังไงไม่รู้ในอนาคต แต่ตอนนี้ฉันทำได้ ฉันชนะ ฉันประสบความสำเร็จ อย่างนี้ก็เกินร้อยแล้วอะโอเค ตัวอย่างที่ 4 เราเชื่อว่าทุกสิ่งเป็นไปได้ ถ้าวันนี้นักกีฬาคนไหน หรือพ่อแม่ผู้ปกครองคนไหนยังไม่เชื่อมั่นในตัวลูกของตัวเอง และไม่เชื่อความฝันของลูกของตัวเอง หรือนักกีฬาไม่เชื่อในเป้าหมายของตัวเอง ทุกอย่างจบค่ะ มันเป็นไปไม่ได้ ถ้านักกีฬาพูดกับตัวเองว่าอ๋อมันเป็นไปได้สิ แมตช์นี้ฉันสามารถทำได้ นั่นคือคุณกำลังมีความเชื่อที่คุณจะทำได้ You are what you think เช่นกัน ถ้าคุณเชื่อในสิ่งที่คุณคิด มันก็จะเป็นไปตามสิ่งที่คุณคิด โอเค ดังนั้นวันนี้ทุกอย่างเป็นไปได้ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะลงมือทำมันช้าหรือเร็ว แค่นั้นเอง และตัวอย่างสุดท้ายคือ ฉันเชื่อว่าฉันทำดีได้อีก ฉันทำได้ดีขึ้นอีก นี่คือสิ่งที่มันจะทำให้เรา ไม่ใช่ว่าแมตช์นี้จะแพ้หรือชนะ แต่ฉันทำดียิ่งขึ้น ยิ่งขึ้น ยิ่งขึ้น มันจะทำให้เราพัฒนาตัวเองในแมตช์ต่อไปทำให้เราพัฒนาตัวเองไม่ว่าจะเป็นการฝึกซ้อมหรือการแข่งขันใจของเราร่างกายของเรา มันพร้อมที่จะพัฒนาเสมอเพราะอะไร เพราะวันนี้ของเราบอกว่าทุกอย่างมันเป็นไปได้ เพราะเราจะไม่จำกัดความคิดของเราว่ามันเป็นไปไม่ได้นั่นเอง ใครที่ชอบคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และสามารถ Subscribe ที่ YouTube Channel drvow Sport Expert ขอบคุณมากที่ติดตามค่ะ